ดูด่วนธนบัตรรุ่นไหนราคาหลายล้านบาท คลิปนี้จะมาให้ความรู้เพื่อนๆกันนะครับ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารจากทางช่องเรา ติดต่อซื้อขายเหรียญและของมีค่าได้ที่ Facebook เมตตามหามงคล สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนักสะสมทุกคนนะครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเมตตามหามงคลสำหรับในคลิปคลิปนี้นะครับ ผมจะมาให้ข้อมูลข่าวสารแล้วก็ความรู้สำหรับวงการนักสะสมนะครับว่าธนบัตรรุ่นไหนที่มีราคาแพงสูงถึง หลายล้านบาทนะครับ ซึ่งธนบัตรนี้มีการซื้อขายจริงๆนะครับ ซึ่งแต่เราก็ต้องบอกกันก่อนว่าธนบัตรที่มีราคาหลักล้านเนี่ยหายากมากๆถึงมากที่สุดนะครับ ตามหลักอุปสงค์อุปทานเลยคือ ความต้องการเยอะ แต่ของมีน้อยก็จะแพงมากๆนะครับ แต่อะไรก็ตามที่มีเยอะๆก็ถูกเป็นธรรมดานะครับ ซึ่งธนบัตรรุ่นนี้เนี่ยหายากมากๆ แต่จะเป็นรุ่นไหนเดี๋ยวผมจะให้ความรู้กันนะครับสำหรับธนบัตรที่มีราคาหลายล้านบาทเนี่ยก็คือธนบัตร หนึ่งพัน บาทครับอ่าแต่เป็นธนบัตร หนึ่งพัน บาทรุ่นแรกเลยนะครับ ธนบัตรรุ่นแรกเนี่ยเป็นธนบัตรในสมัยรัชกาลที่ห้าถือว่าเป็นธนบัตรที่ หายากมากๆถึงมากที่สุดอีก แบบหนึ่งนะครับ เพราะว่าธนบัตรรุ่นนี้เนี่ยมีจำนวนการผลิตที่ไม่เยอะนะครับ แล้ว หนึ่งพัน บาทในสมัยก่อนเนี่ยในสมัยรัชกาลที่ห้าเนี่ยโอ้โหใครมีเงินหลักพันในสมัยนั้นนะครับ ถือว่า รวยมากๆเป็นเศรษฐีกันเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่า หนึ่งพัน บาทสมัยก่อนเนี่ยเมื่อร้อยกว่าปีที่แล้วเนี่ยโอ้โห ถือว่าใหญ่มากๆ ดังนั้นแบงค์นี้เนี่ย ไม่ได้หาง่ายๆแน่นอนนะครับ เพราะว่าถ้าใครมีแบงค์นี้เนี่ยแปลว่าคุณเกิดในบ้านเศรษฐีเก่านะครับ เพราะว่าแบงค์นี้ถ้าแท้นะ ใช้คำว่าถ้าแท้นะ แบงค์เนี้ย แปลว่าคุณจะต้องเป็นเศรษฐีเก่าแน่นอนนะครับ หรือว่าไม่ งั้นคุณก็ต้องเป็นข้าราชการในระดับสูงเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่าธนบัตร หนึ่งพัน บาทในสมัยก่อนเนี่ยโห หายากกันแบบสุดๆนะครับ คนที่มีได้เนี่ยคือต้องรวยมากๆนะครับ ดังนั้นเนี่ย ของสะสมหลายๆอย่างที่หลายๆคนสงสัยเนี่ยว่าเอ้ยพี่ของแบบนี้แบบไหนแพงแบบนี้เป็นล้านเป็นแสนหรือเปล่า ธนบัตรที่แพงที่สุดเนี่ยก็คือแบงค์พันในสมัยรัชกาลที่ห้านะครับ ราคาหลายล้านนะครับ ใช้คำว่าหลายล้านเลยนะครับ เพราะว่าหายากมากๆนะครับ หายากแบบไม่รู้จะใช้คำว่ายากยังไงดีอ่ะ คือคุณต้องเป็นเศรษฐีเก่าด้วยนะครับ ไม่เช่นนั้นเนี่ยแบงค์รุ่นนี้เนี่ย ไม่มีแน่นอนนะครับ ดังนั้นเนี่ยแบงค์รุ่นนี้เนี่ยหากว่าใครมีเนี่ยพูดได้คำเดียวสั้นๆครับรวยเป็นเศรษฐีกันเลยนะครับแบงค์ใบนี้ใบเดียวเนี่ยซื้อบ้านซื้อรถกันได้เลยทีเดียวนะครับสำหรับแบงค์ สมัย รัชกาลที่ห้านะครับราคา หนึ่งพัน บาทในสมัยนั้นเนี่ย คือแบงค์แบบนี้มีคนซื้อจริงๆนะครับแต่ว่าคนที่ซื้อไปเนี่ยก็เป็นเศรษฐีก็คือ เศรษฐีที่มีเงินเหลือๆครับเงินเหลือกินเหลือใช้เขาก็เอามาซื้อของสะสมเพื่อที่จะเก็บไว้เก็งกำไรในอนาคตนะครับเพราะว่าของสะสมเนี่ยมันขึ้นราคาอยู่เรื่อยๆขึ้นราคาอยู่ตลอดนะครับยิ่งเป็นของหายากนะถ้าของหายากเกรด เอ อย่างเงี้ยของหายากแบบเนี้ยขึ้นราคาเรื่อยๆอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าเป็นพวกของหายากแบบเกรด B เกรด C ที่พบเจอได้บ่อยๆอันนั้นจะมีขึ้นมีลงอยู่ค่อนข้างบ่อยนะครับอย่างเหรียญห้าบาทปีสี่หกอย่างเงี้ยอันนี้มีขึ้นมีลงเพราะว่าไม่ได้หายากขนาดนั้นนะครับคือความหายากเนี่ยก็มีแต่ว่าจัดอยู่ใน ระดับที่ไม่ได้หายากอะไรมากมายนะครับทุกวันนี้เนี่ยเหรียญห้าบาทปีสี่หกเนี่ยยังสามารถพบเจอได้บ่อยมากๆนะครับพบเจอจากเงินทอนร้านอาหารบ้างนะครับพบเจอจากร้านกาแฟบ้างนะครับพบเจอจาก แอปส่งอาหารต่างๆเยอะมากๆนะครับมีหลายคนเนี่ยก็ยังพอมีอยู่นะครับดังนั้นเนี่ยพวกเหรียญที่ มีการขึ้นลงบ่อยๆเนี่ยก็คือยังไม่ใช่เหรียญที่หายากมากๆนะครับแต่พวกที่หายากมากๆแบบติดลมแล้วอย่าง แบงค์พันรุ่นก่อนๆอย่างเงี้ยก็ถือว่าขึ้นเรื่อยๆนะครับดังนั้นเนี่ย อะไรที่ไม่ได้หายากมากเนี่ยถ้าใครมีผมแนะนำว่า ถ้ามีคนซื้อก็ขายดีกว่านะครับเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยราคาเหรียญก็เหมือนพวกราคาหุ้นราคาคริปโตราคาบิตคอยน์นะครับมีขึ้นมีลงตลอดนะครับสำหรับของที่ไม่ได้หายากมากๆนะครับเพราะว่าของพวกนี้เนี่ยมันเขาเรียกว่าอะไรมีการซื้อขายเรื่อยๆในตลอดในตลาดนะครับ เพราะว่าของพวกนี้เหมือนกับว่านักสะสมบางครั้งก็ซื้อกันเองก็มีนะครับบางครั้งซื้อเก็งกำไรก็มีดังนั้นเนี่ยพวกเหรียญหรือว่าแบงค์ที่ไม่ได้หายากมากๆเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรมันจะมีการขึ้นลงตลอดนะครับคล้ายๆกับคนที่เล่นหุ้นเลยนะครับเล่นหุ้นเนี่ยมีการขึ้นลงกันตลอดคริปโตอะไรพวกเหรียญต่างๆพวกนี้ก็มีการขึ้นลงตลอดหรือบิตคอยอะไรพวกนี้ถ้าใครศึกษาหาความรู้นะครับก็บิตคอยก็จะมีขึ้นมีลงนะครับหรืออย่างทองคำก็อะไรพวกนี้แต่พวกของหายากมากๆราคาหลักล้านขึ้นไปเนี่ยที่ไม่ได้ขึ้นลงบ่อยๆเนี่ยเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยมักจะอยู่ในมือพวกเศรษฐีหรือระดับมหาเศรษฐีแล้วส่วนใหญ่จะไม่ค่อยอยู่ในมือพวกพ่อค้าคนกลางแล้วนะครับก็คือเหมือนกับว่า อยู่อีกเกรดหนึ่งแล้วอ่ะดังนั้นเนี่ยพวกของหายากเกรด A เนี่ยก็เลยจะราคาไม่ค่อยขึ้นลงนะครับเพราะว่าเศรษฐีเขาซื้อขายกันเองอย่างเงี้ยมันก็เลยไม่มีพ่อค้าคนกลางมาเกี่ยวปัจจัยด้านราคาก็เลยไม่ค่อยราคาลงสักเท่าไหร่มีแต่ขึ้นซะเป็นส่วนใหญ่ นะครับแต่ว่าถ้าเป็นพวกของทั่วไปที่ผมเล่าให้ฟังอย่างเงี้ยเหรียญห้าบาทปีสี่หกเหรียญสิบบาทปีสามหนึ่งเหรียญหนึ่งบาทปีสองเก้าพวกเหรียญที่มันไม่ได้หายากเกินไปครับคือยังมีการซื้อขายกันผ่านพ่อค้าคนกลางซะเยอะแบบเนี้ย ก็มีขึ้นมีลงนะครับดังนั้นเนี่ยหลายคนจะถามว่าเฮ้ยพี่ทำไมบางครั้ง ทำไมราคาตอนที่ผมขายมันมีขึ้นมีลงบางครั้งก็แพงขึ้นบางครั้งก็ลงคืออย่างที่ผมบอกครับวงการนักสะสมเนี่ยถ้าเป็นของที่ไม่ได้หายากขนาดนั้นมีขึ้นมีลงตลอดไม่ต้องแปลกใจนะครับเพราะว่าช่วงไหนที่ ผมประกาศรับซื้อเนี่ยอย่างช่วงขึ้นผมก็รับซื้อแพงช่วงลงผมก็รับซื้อถูกแค่นั้นเองนะครับตามกลไกการตลาดของทุกอาชีพนะครับคนที่เทรดหุ้นเนี่ยน่าจะเข้าใจผมดีหรือว่าคนที่เทรดคริปโตเทรดบิตคอยน์เล่นทองคำน่าจะเข้าใจผมดีนะครับแต่บางคนที่ไม่ได้เทรดพวกนี้ก็อาจจะไม่ค่อยเข้าใจนะครับเพราะว่าวงการนักสะสมเนี่ยก็มีขึ้นมีลงอยู่ตลอดนะครับดังนั้นเนี่ยอะไรที่แพงเนี่ย หรือได้ราคาในระดับหนึ่งเนี่ยถ้าไม่ใช่ของหายากแบบเกรด A ผมว่าขายดีกว่านะครับเพราะว่ามีโอกาสที่จะมีราคาขึ้นลงได้ตลอดนั่นเองนะครับก็ศึกษาก่อนส่งมาขายทุกครั้งนะครับเพราะว่าเราจะได้ไม่เสียเวลากันทั้งสองฝ่ายนะครับคือ จริงๆเนี่ยใครส่งมาเนี่ยผมไม่ได้ซีเรียสหรอกนะครับใครส่งมาแล้วจะใช่ไม่ใช่เนี่ยผมไม่ซีเรียสหรอกเพราะว่า เอฟ ซี ดีๆก็มีเยอะแต่พวก เอฟ ซี นิสัยเสียเอ้ยไม่เรียกว่า เอฟ ซี ดีกว่าพวกคนนิสัยเสียก็มีนะครับดังนั้นเนี่ยผมแนะนำว่าศึกษาก่อนนำมาขายดีกว่านะครับดูคลิปผมแป๊บเดียวไม่ค่อยเสียเวลาหรอกนะครับก็ได้ความรู้แล้วก็ เอาไปต่อยอดได้นะครับเผื่อคุณเจอเหรียญหายากในอนาคตนั่นเองนะครับโอเคก็ขอบคุณสำหรับการติดตามและการรับชมอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับสวัสดีครับ